สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง Supersamart Channel ครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่ตำบลเมืองใหม่อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราครับทำไมถึงมาที่นี่นะครับได้ข่าวว่าที่นี่เขามีอู่ที่ชื่อว่า เค เก้าเก้า Outdoor Service เขาพร้อมที่จะบริการทุกที่และเขาบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาพร้อมจะซ่อมและเครื่องมือที่มีคุณภาพอย่างมากมายและที่สำคัญครับดีกรีแชมป์ระดับประเทศครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปพบกับเจ้าของอู่ของเรากันเลยครับตามผมมาเลยครับผม ทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ เค เก้าเก้า Outdoor Service ครับเราอยู่กับช่างกบครับแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผม
สวัสดีครับผมช่างกบศิรภพกลิ่นฟุ้งนะครับ ปัจจุบันก็ ทำงานซ่อมรถนะครับให้บริการเกี่ยวกับรถยนต์ในรูปแบบงานนอกสถานที่นะครับก็จะเป็นชื่อของ อู่ เค เก้าเก้า Outdoor Service นะครับย้ำว่า Outdoor Service เพราะฉะนั้นงาน Service ทั้งหมดก็จะไปทำนอกสถานที่นะครับให้กับลูกค้า
อืม อืม
ที่ทำงานโรงงานบ้างรับราชการบ้างซึ่งก็จะไม่มีเวลาที่จะนำรถเนี่ยออกไปเข้าสู่บริการหรือไปเข้าอู่ซ่อมลูกค้าเพียงแค่รออยู่ที่บ้านแจ้งนัดหมายมาทางไลน์หรือทางช่องทางต่างๆนะครับพอเรานัดหมายเสร็จปั๊บประเมินราคาให้เมื่อลูกค้าอนุมัติเราก็จะนัดวันทำเราก็จะขนอู่ขนเครื่องมือเครื่องมือนะครับไปทำที่บ้านเลยใช่ครับผม
อืม อืมอืม อืม เรียกว่าขนอู่เลยนะครับ โอ้โห
อ่า
แสดงว่าตอนที่ช่างกบตอนนี้ซ่อมแสดงว่าเหมาะกับช่วงโควิดมากๆ
ใช่ครับแล้วกิจการที่ทำมาเราเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อหกปีที่แล้วนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้มันตอบโจทย์ทั้ง
อืม
ลูกค้าหลายๆกลุ่มยิ่งเป็นช่วงโควิดด้วยเนี่ย ลูกค้าก็ยิ่งตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของมาตรการของอู่ลูกค้าไม่ต้องเอารถมาทิ้ง
อืม อืม
มานั่งรอเพื่อเสี่ยงการติดเชื้อใช่ไหมครับลูกค้าเพียงแค่รออยู่ที่บ้านรออยู่ในบ้าน
อืม อืม
เราไปถึงเราก็ทำรถให้ลูกค้าเลยแล้วในส่วนของตัวช่างเองก็ผ่านการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
อืม โอเคครับ ได้ข่าวว่าช่างกบมีดีกรีความสามารถระดับประเทศเลยไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับไปได้แชมป์อะไรมา
ก็จะเป็นส่วนของการแข่งขันสุดยอดช่างยนต์นะครับแห่งประเทศไทยของ จัด จัดทำโดยจัดการแข่งขันโดยนะครับบริษัทคาสตอน
อืม
นะครับประเทศไทยก็ไปได้แชมป์ในระดับประเทศมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ปี
เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพรับรองว่าช่างกบลงมือเองรับรองว่ายอดเยี่ยมแน่นอนแต่เมื่อกี้ผมได้ยินคำว่ายกอู่ไปเลย
ยกอู่ไปเลยครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับผมต้องไปดูต้องพาผมไปดูเครื่องมือแล้วว่าช่างกบมีเครื่องมืออะไรบ้าง
ใช่ครับ อ่านะครับ
เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูเครื่องมือกันเลยครับ
ครับผม
ไปครับผม เขาบอกว่ายกอู่มาตอนนี้เรามาดูก่อนว่าสิ่งที่จะยกอู่ได้ก็ต้องเป็นรถของเขานะอ่ะมาดูรถของช่างกบแล้วแนะนำครับช่างกบครับ
อ่าครับผมก็ ในการออกปฏิบัติงานนะครับในการไปซ่อมรถลูกค้าก็ต้องมียานพาหนะไปก่อนเพื่อที่ขนเครื่องมือไปนะครับ
มาเลยแนะนำเลยครับช่าง
ความพร้อม ในการใช้งานก็คือ อ่าในกรณีที่มีรถเสีย <laughs> เราก็ต้องมีอุปกรณ์สำหรับการลาก
อืม อืม
นะครับ ให้พร้อมเพรียงนะครับอ่าแล้วก็ท้ายกระบะนี่ก็เอาไว้ใส่เครื่องไม้เครื่องมือที่จะขนไปนะครับ
อืม อืม
ส่วนเครื่องมือที่อยู่ประจำรถนะครับ ก็จะอยู่ในนี้
อ่าโอ้โห
อ่านะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือชุดปฐมพยาบาล
อืม
นะครับ ไฟแสงสว่าง อ่า
โอ
ถุง้มือนิรภัยนะครับ ถุงมือกันกันบาดกันกระจกบาดอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
อ่า แล้วก็
ถ้ามีไฟไหม้ได้เขามีผ้าคลุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะมีผ้าคลุม
โอ้โห
ป้องกันไฟไหม้ห้องเครื่องนะครับ
อือหือ
แล้วก็มีถังดับเพลิงขนาดเล็ก
อือหือ
อ่า ติดไว้นะครับ
อือหือ
อ่า เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับงานวิเคราะห์ ปัญหาต่างๆ โอเค
ได้ข่าวว่ารถคันนี้มีไฟติดรอบคันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ในในกรณีที่เรา ต้องออกปฏิบัติงานตอนกลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าในส่วนของ ไหนนี้นะครับ
อ่าที่ไฟ
อ่า ด้านข้างเราจะสามารถจอดเทียบด้านข้าง
โอ้โห
เปิดได้เลย
อ่ามีหมดเลยครับด้านข้างด้านหลัง
นะครับ อ่า ด้านหลัง
เวลาใช้ลากใช้อะไรใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ อ่าด้านหลังด้านท้าย
โอ้โห เรียบร้อยครับอ่าโอ้
อ่า อันนี้คือ เครื่องมือทั้งหมดทั้งหมดนะครับ ที่จะอยู่ ในรถคันนี้ท้ายกระบะอ่าอันนี้เรายกลงมาแล้ว
อันนี้เราเตรียมมาให้ดูก่อนแล้ว จริงๆอยู่ท้ายรถหมดเลยโอ้อ่ะประกอบอะไรบ้างครับช่างกบครับ
จริงๆอยู่ท้ายรถนะครับ ก็จะมีเครื่องมือเบสิกพื้นฐานนะครับ ทั่วไปนะครับ เครื่องมือซ่อมทั่วไปนะครับแต่จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ
อืม ผมอะไรอย่างนี้
อ่าในการทำงานที่รวดเร็วเราก็จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ก็จะเป็นบล็อก
อืม
ที่ใช้ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ
อืมโอ้โห
ในในขนาด
ใช้แบตเตอรี่เป็นหลักอ่า
ต่างๆ ใช่ครับผมก็ไม่ต้องแบกปั๊มลมไป
นี่ขนาดขนาดใหญ่นี่รถสิบล้อนี่สบายๆครับเนี่ย
สบายครับผม
แสดงว่ารถเล็กรถใหญ่ได้หมด
ได้หมดครับ
ขอให้โทรบอกเถอะ
ขอให้โทรบอก
วันนี้ยังไงครับมีอะไรพิเศษครับวันนี้
พอดีวันนี้มีน้องนักศึกษาจาก
พระจอมเกล้าพระนครเหนือวิศวกรรมเครื่องกลได้ข่าวว่าเพิ่งจะเข้าเรียนใหม่ๆเลยก็เลยช่างกบเอามาเป็นผู้ช่วยที่จะทำมือทำให้ทำเอง
ครับ ให้ทำเองเลยครับ
ให้ทำเอง
ไม่ใช่รถผมไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป เรียกน้องมาดีกว่า <laughs> โอเคครับโอเคครับเชิญครับผม
ครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับผู้ช่วยของช่างกบแล้วครับเขาเป็นนักศึกษาสุภาพสตรีครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเลยครับว่าชื่ออะไรครับเชิญเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดนภัส พุทธิชาติค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม
โอเค
สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ
อ่าอยู่วิศวกรรมเครื่องกลนะครับวันนี้ช่างกบครับผู้ช่วยของช่างกบช่างกบจะสอนอะไรครับช่างกบครับวันนี้
อ่าในในส่วนของเบื้องต้นนะครับ ในในงานในงานช่างนะครับ งานงานซ่อมบำรุงเนี่ย ก่อนจะทำรถลูกค้า หรือว่าจะ ซ่อมรถลูกค้าเราก็ต้อง อ่าจัด ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
อืม
ให้ให้เหมาะกับงานงานซ่อมรถนะครับอ่าสังเกตตัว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 ช่างนะครับ สังเกตตัวช่างเนาะ จะไม่ใส่แหวนหรือว่ากำไลข้อมือ
อืม
นะครับ ถ้ามีสร้อยหรือสายสร้อยก็ ใส่ให้ลึกนะครับก้มแล้วต้องไม่ห้อยลงมาหรือถอดได้ก็จะดีนะครับอ่าถ้าเป็นสุภาพสตรีเนาะ
อืม อืม อืม
แนะนำนิดนึงนะครับ
ครับ
ควรจะใส่เสื้อเสื้อซับใน
อืม
ที่เป็นคอ
อืมสีขาวด้านใน
คอเต็มนะฮะคอคอสูงนะครับอ่าคอสูงเพื่อป้องกันความสะดวกนะครับ
อ่าขอเต็มอืมอืม เพื่อความสะดวก อืม
ในการปฏิบัติงานนะครับ ในส่วนของเสื้อจะเป็นชุดหมีหรือชุดช็อปอะไรก็ได้นะครับอ่า
อืม
ต้องรัดกุมนะครับสังเกตว่าจะไม่ใส่เสื้อ
อืม
ไว้ในกางเกง เนื่องจากว่าในกางเกงที่เราใส่จะมีเข็มขัด
อืม อืม
นะครับ ถ้าเราใส่เสื้อในกางเกงเนี่ยหัวเข็มขัดอาจจะไปถูโดนรถลูกค้าเป็นรอย
อืม
นะครับรองเท้าอ่ากางเกง safety นะครับกางเกง safety ในรุ่นถ้ามีสนับสองชั้นก็จะดีในการคุกคาน
อืม
เพราะว่างานนอกสถานที่บางทีเราไม่สามารถใช้ลิฟต์ในการยกรถได้เราก็ต้องขึ้นแม่แรง
อืม
ก้มคานไปกับพื้นนะครับ ถ้ากางเกงเรา safety ไม่พอหรือความคล่องตัวน้อยก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ในการทำงาน ได้นะครับอ่าแล้วก็ รองเท้า ก็แนะนำให้เป็นรองเท้าหุ้มข้อหรือถ้าให้ดีก็จะเป็น safety นะครับรองเท้า
อืม
safety นะครับป้องกันการลื่นหรือการกระแทก กับชิ้นงานที่เป็นรถยนต์เป็นโลหะอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้น้องก็พร้อมแล้วนะครับ
อืม อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เพราะเพราะ เครื่องแต่งกายพร้อมนะครับ ตัวพร้อมจิตใจพร้อมแล้ววันนี้เราก็จะมา
อ่ะ
ทำการเช็คระยะรถคันนี้นะครับ
อืม
เบื้องต้นเลย เราต้องรู้ก่อนว่ารถคันนี้ทำอะไร
อืม
นะครับอ่าคันนี้คือมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซึ่งเราก็เตรียมอะไหล่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่องของ
อืม อ่า
อ่าคาสตอนเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ คิดว่าดีที่สุด เนื่องจากว่ารถช่างเองก็ใช้
อืม
น้ำมันตัวนี้อยู่วิ่งมาสองล้านกว่ากิโลแล้วครับ ไม่เคยทำเครื่อง
อืมสองล้านกิโลนะครับ
สองล้านตอนนี้สองล้านสามแสนกว่ากิโลแล้วครับ
อืม
ไม่เคยไม่เคยรื้อเครื่องไม่เคยผ่าเครื่องนะครับ อันนี้ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะเป็นของแท้แท้เท่านั้น
ตรงรุ่น อืม
แท้เท่านั้นนะครับไส้กรองอากาศอันนี้ก็ได้ระยะเวลาแล้ว
อืม
ของแท้เท่านั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ไส้กรองอากาศแอร์ มันก็มีของดีกว่าของแท้ด้วย
อืม
ซึ่งเราก็จัดไว้ให้แต่ขออนุญาตไม่ไม่ไม่บอกยี่ห้อเนาะ
อืม
อ่าโอเคนะครับแล้วก็อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมาก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝน
แล้วก็ อืม
นะครับ ช่วงนี้ใกล้หมดฝนแล้วก็รีบเปลี่ยนยางกันซะนะครับ ตอนฝนตกเราจะไม่เปลี่ยน
ใช่ใช่คุณพูดถูกเพราะว่าผมจะเปลี่ยนตอนมันเลิกพอดีอะโอเค
โอเค แจกถุงมือครับผม
โอเคครับ อ่าเอาเลย
อ่าน้องตี้มีมือกี่ข้างครับ
ที่เลยครับ
สองข้าง
โอเค
โอเค
ใส่เลยครับ
อ่ะลองใส่ก่อนอ่าวิธีเช็คถุงมือเนาะ วิธีบ้านๆนะครับ ดูว่ารั่วไม่รั่วนี่ครับเป่ากันเลย
อ่า โอเค
อ่าทั้งสองข้างเลยนะครับ เป่ากันเลย เปิดประตูครับผมน้องตี้ เปิดประตูกันเลย
อ่าเอาเลยครับ
อ่าเปิดเลยครับเปิดเลย
อ่าผมเป็นตอนนี้ผมเป็นในเคสลูกค้านะ
อ่า
ผมเป็นลูกเคสเคสลูกค้าอ่า
เกียร์ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง
อ่าอ่าเกียร์อยู่เกียร์ว่างใช่ไหมครับ
เกียร์ว่างนะครับหรือถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติก็จะเป็นเกียร์จอด
อ่า
เกียร์พี
อืม
เบรกมือดึง
อืม
นะครับเบรกมือดึง อันนี้เพื่อความปลอดภัย เสร็จแล้วก็ เปิดฝากระโปรงรถเลยอ่ะน้องตี้เปิดเลย
อืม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 
เดินให้ดังปั้งอ่า
โอเค อ่าให้มีเสียง
ให้มีเสียง
อืมโอเคครับ
เสร็จแล้วก็เปิดฝากระโปรง
มีคำแนะนำในการเปิดฝากระโปรงไหมครับ
อย่าให้งับมือตัวเอง
เอาเยี่ยมครับ
อ่ามันจะมีตัวก่อนตัวนี้อยู่
อ่าดูอย่างนี้
ที่อ่านิ้วเอานิ้วแหย่เข้าไป
มีล็อกอยู่ข้างในอ่าอ่า นี่ครับ
กดขึ้น
อ่า
อ่าก็ยก
ประกบต้องช่วยยกอ่ายกขึ้นครับ
กดตัวนี้ ครับอ่าแล้วก็อันนี้จะมีเหล็กค้ำ
ดูจุดค้ำยังไงครับ
จุดค้ำก็จะมีบางรุ่นก็จะมีลูกศรชี้นะครับตรงนี้
อ่า
อันนี้พี่ขออนุญาตช่วยยกเนาะเพราะมันหนัก
อ่าโอเค
อ่าไม่จำเป็นต้องฝืนกำลังตัวเองในการทำทุกอย่าง
อืม
อ่าโอเค ปกติแล้วในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็ถ้าเป็นรถ อ่าสูงแล้วก็นอนเข้าไปได้เลยแต่อันนี้สมมุติถ้าไปเจอรถเตี้ย
อ่ะนอกพื้นที่ไงเนาะ
นอกพื้นที่เราก็ต้องใช้แม่แรงใช้อะไรอ่ะ
อ่า
ตีมาดูครับจุดที่เราขึ้นแม่แรง
อืม อ่า
อ่า
ต้องจุดจุดการวางนี่สำคัญเลยใช่ไหมครับ
อ่านะครับก็จะเป็นจุดที่เป็น
อ่าน้องกล้องเห็นไหมครับ
อ่าคนไทยจะเรียกว่าคัสซีเนาะแต่ว่าผมขออนุญาตใช้ศัพท์วิชาการเรียกว่าแชสซีรถยนต์นะครับ
อืม อืมอืม
อ่าเลือกจุดที่แข็งแรงคือแชสซีรถยนต์นะครับ อ่า ปิดล็อก
อืม
อ่าอันนี้เรื่องเรื่องการใช้แม่แรงเดี๋ยว ให้น้อง
เรียนรู้อีกทีหนึ่งในขั้นต่อไปอ่า
เรียนรู้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าดูให้มั่นใจนะครับ
มีการตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับอ่า
อ่าเช็คให้ต่ออ่าพอมาขึ้นแล้วปั๊บอ่าให้น้องลองโยกดู
โอ้น้องเหมือนจะลอยนะครับช่างครับ
อ่า อ่า โอเคอ่ะแค่นี้พอให้รู้แรงแค่นั้นนะครับ อ่าครับผมอ่าก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับ รถคันนี้นะครับเราก็ต้องดูสภาพเครื่องยนต์นะครับการอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องก่อนว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไหม
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นเหล็กวัดก้านวัดไม้วัดน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเครื่อง ดึงมาครับไม่ต้องไปสนใจครับเช็ดก่อน
อืม
เช็ดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูครับเขาจะมีจุดอยู่สองจุดเห็นไหมฮะขีดสองขีด
อืมจุดที่จุด
อ่า ก็คือระดับน้ำมันเครื่องเมื่อเมื่อเติมใหม่จะต้องอยู่ในระดับนี้พอดี
อืม
พอใช้ใช้ไปมันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แต่จะต้องไม่ต่ำกว่าจุดกลางจุดล่างนะครับ
อืม
เราอยากรู้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็
อืม
เสียบลงไปนะครับอ่ะสมมุติว่า ของเครื่องยนต์ตัวนี้พอเราเสียบไปแล้วมันอยู่ในระดับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเต็ม หลังจากผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งหมื่น กิโลตรวจสอบแล้วไม่มีการรั่วซึม
อืม
อันนี้ถือเป็นการ สิ้นเปลืองกินน้ำมันเชื้อกินน้ำมันเครื่อง
อืม
ในอัตราปกติแต่ถ้ามันต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับแสดงว่ารถคันนี้มีอัตราการ สิ้นเปลืองน้ำมันเครื่องมากกว่าปกติอาจจะเกิดจากการรั่วซึมหรืออาจจะเกิดจากสภาพเครื่องที่หลวมหรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆอันนี้ก็ต้องวิเคราะห์เป็นรายละเอียดต่อไปแค่การวัดน้ำมันเครื่องก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายนี้ก็บ่งบอก อาการของเครื่องยนต์หรือรถคันนี้ได้เยอะแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ให้น้องเข้าไป
อืมอืม
ด้านไหนก่อนอ่ะปูได้เลยครับเต็มที่เดี๋ยวพี่ช่วยเข้าไปนอนเป็นเหยื่ออันโอชะ
เวลาท่านนอนมีค่าไหมครับมุดเข้าไปไหมครับช่างกบ
มุดเข้าไปให้ถนัดแค่นั้นเอง
ตอนนี้ตอนนี้เขาไปกำลังเข้าไปเล่นอยู่ที่ใต้ท้องรถนะครับ
อ่า
ผมอยู่บ้าน
อันนี้เนาะ
ตอนนี้เขาอยู่ข้างในกันนะครับสองท่านครับน้องคิตตี้นะครับกับ
ใส่กล่องนะครับ ก็ลอง
ช่างกบนะครับตอนนี้
เข้าไปก่อนเข้าไหม
ไปดูที่กรองอันนี้อ่าโอเคครับเห็นไหมกรองครับโอเคนะครับ
เข้าแล้วอ่ะ น้องตีระวังนิดนึงตรงนี้จะเป็นท่อไอเสีย
ผมอยู่ด้านนอกเป็นกำลังใจครับ ผมเข้าไปคนหนึ่งตอนนี้
อ่า
ตัวกรองคลายออกมาได้นะครับ ตอนนี้
กรองคลายออกมาแล้วครับ ต่อไปนะครับ อายนะกำลังจะตามมา
นี่น้ำมันจริงนะครับ เริ่มไหลแล้วครับ
น้ำมันจริงนะครับ อ่าพี่เดี๋ยวพี่ช่วยแป๊บนึง
น้องตี้น้ำมันจริงนะครับน้องตี้ครับ น้ำมันจริงนะครับ ข้างบนนะครับนี่ครับกองข้างบนนะครับ อ่าโอเคด้านในครับ โอเค
ถอด เครื่องออกมาก่อน
ฟังกบตรงนี้
อ่าแล้วก็ภาชนะรองให้ดี
อ่าโอเคยกขึ้นแล้วก็
นะครับอ่าหลบเอาตัวเองหลบไปก่อนพร้อมกระดาษ
อ่าโอเคตอนนี้ครับ ตอนนี้น้ำมันจะไหลแล้วนะครับตอนนี้เขากำลัง
ผมก็หลบแล้วครับ ลองระวังตัวนะ
ระวังน้ำมันนะกบ
อ่า ค่อยๆคลายกองครับช้าๆจนน้ำมันไหลออกมา
ต้องขยับไปหน่อยไหม
กองนี้
หมุนเลย
อ่าหมุนเลยช้าๆ
กองนี้ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละหมุนเลย
อ่า อืมมาครับ
ช้าๆช้าๆ อ่าพอน้ำมันเริ่มไหลแล้วอ่าพอก่อนหยุดก่อน
เริ่มไหลแล้วพอแล้วหยุดก่อน
อ่า โอเคเป็นไงเหลือ อ่าออกมาเลยระวังหัว
เอาเอาเอามือไปโดนน้ำมัน
เดี๋ยวมือไปโดนน้ำมัน อ่าเอาผ้าเอาผ้า
อ่าโอเคผ้า โอเคเช็ดผ้าก่อนมาแล้วน้ำมันเริ่มไหลแล้ว
อ่า ระวังหัว
ที่รองหัวโอเคมาแล้วน้ำมันเริ่มไหลนะตอนนี้ช่างกบกำลังถอดกรองครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังถอดกรองครับกรองไหลครับน้องตี้ตอนนี้มือเลอะเรียบร้อยแล้วครับ
เลอะเรียบร้อยแล้วครับ
น้ำมันค่อนข้างร้อนตอนสมควรนะครับเพราะว่าเพิ่งวิ่งมาประมาณสองชั่วโมง
อ่า
อ่ากรองมานี้ครับ
ออกมาแล้วนะครับ
โอ้
ใส่กล่องมาแล้วนะครับแน่นอนครับงานช่างนะครับผ้าเช็ดมือ อย่าให้ขาดนะแล้วก็ เช็ดตลอดครับเช็ดให้สะอาดอย่าให้มือเลอะน้ำมัน
อืม
นะครับ รู้ยังครับทำไมต้องใส่ถุงมือ ที่กรองน้ำมันลูกใหม่นะครับก็จะมีโอลิงซีลอยู่กันรั่ว
อืม ครับ
เราก็จะต้องทำการหล่อลื่นก่อน
ต้องทำการหล่อลื่นก่อน
ก็ ใช่ครับ บาง บางบางท่านก็จะต้องเอาน้ำมันเครื่องหยอดนู่นนี่นั่นได้หมดนะครับได้หมดดีหมดแต่วิธีที่ สะดวก ที่สุดนะครับก็คือใช้ตัวนี้เลยครับ
ตัวน้ำมันเขาเองเหรอครับ
น้ำมันเครื่องเก่าของเขาเออกรองน้ำมันเครื่องเก่าของครับก็จะมีโอลิงของเขาอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ประกบเลยครับ
อืม
แค่นี้ครับ เราก็จะได้น้ำมันมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป อันนี้เดี๋ยวตอนใส่กลับ ก็จะให้น้องเข้าไปใส่
อืม
อ่าก็จะมีรูเกลียวเนาะ ก็เกลียวตรงนั้น
หมุนเกียร์เข้าไปอ๋อโอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยากเอาติ๊ก
อ่าหมุนเกลียวเข้าไป ไม่ยากไม่ยาก อันนี้พี่ก็
วิธีการคือให้เกียวนี้อยู่กับเกียวนู้น
ใส่ใส่ใส่เข้าไปแค่ใส่เข้าไป
โอเคไม่ยากครับ แค่แค่ใส่ใช่ไหมครับ
แค่ใส่ครับ แค่ใส่เองง่ายๆทุกคนทำได้ที่บ้านครับ
อ่าโอเค ครับของตีนี้ของตีกำลังจะมุดเข้าไปใต้ท้องรถนะครับโอ้โห มาแล้วครับ เห็นไหมครับน้องตี้เห็นไหมครับเกียร์โอเคไปแล้วครับ ดันมาแล้วครับตอนนี้ดันมาแล้วครับ
เห็นเนื้อคานตามเข้าไปแล้วครับ
เห็นเนอร์เข้าไปแล้วครับตรงนี้อ่าเห็น
มันตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เกียร์ไหมครับ
และล้วงลึกๆไป
มุมมุมนี้ก็ได้ นี่ถ่ายมุมนี้ก็ได้กล้องภาพก็ได้ เป็นรูปก็ได้ดูนี่นี่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วอ่า
ว้า
ผมก็ไปอ่า
ให้แน่น
แน่นเลยอ่าพอรู้สึกว่าแน่นครับพอครับ
อืม
ใส่เขาก่อนนะครับอ่า ขันให้รู้สึกว่าชนก่อนครับ ขันที่ด้ามเลยให้รู้สึกว่าชน อีกทางอีกทางหนึ่งอีกทางที่มันไม่ดังแก๊กนั่นแหละอ่าพอก่อนครับการขันกรองไม่ต้องขันแบบเอาไปเอาตายนะครับเราใส่แค่นี้พออ่าโอเค
อีกครั้งนะครับ
อ่าที่สุดปวดอีกที ขันชนนะครับขันชนแล้วก็ไป สี่องศาแค่นี้พอ
อืม
อันนี้วิธีการถอดบางทีมันแน่นเนาะ
อืม
มันก็จะดึงออกไปตรงแล้วก็คลายออกแล้วก็ดึงออกนิด หันถอยหลังนิดนึง กึ๊กเราจะรู้สึกว่า บล็อกมันหลุดแล้ว เราก็ขยับออกมาแล้วก็ระวังหน้าตาของเราด้วย
อื ม
อ่ะโอเค
โอ้
ง่ายๆครับง่ายๆครับ
โห
แค่แค่เปลี่ยนกรองในใน ในเบื้องต้นเนาะ ต่อมา <coughs> ขั้นตอนการเติม
อ่าโอเค
นะครับมันก็จะมีจุดที่เราเติมก็คือ ฝาเติมตรงนี้นะหมุนออกขออนุญาตหมุนให้น้องตี้เนาะเพราะน่าจะหมุนไม่ไหว นะครับพอหมุนเสร็จปั๊บก็ปิดครับแล้วก็ให้น้องลองหมุนออก
อ่าน้องตี้หมุนเองใช่ไหมอ่าโอเค
อ่าน้องตี้ลองหมุนเองเลย
โอเค
ใครติดกันชนเนี่ยเกะกะเกะกะ โอเค
โอ้ดีนะครับผมหมุนได้ก่อน
โอเคอ่า ตรวจสอบครับ อ่ามันจะมีซีลยางเหมือนกันครับ
อ่า
แข็งไหมเอาเล็บจิกดูนะครับอ่า
อ๋อความยืดหยุ่นของยาง
ใช่ครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาด อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะไม่แข็ง แล้วก็เช็ด
อืม
ป้องกันฝุ่นลดลงไปแล้วก็วางไว้ในที่ปลอดภัยที่เราไม่ลืม
อืม
แล้วก็ในใน ในส่วนที่เราเติมมันก็จะใช้กรวยนะครับ
อืม
วางลงไป
อ่าโอเค
อ่าอ่าโอเคอ่าเปิดฝาเลยเรื่องจากเรื่องง่ายๆก่อน น่าจะง่ายนะ
อืม โอ้โห
<laughs> เป็นไงครับ
บิดกันจริงๆนะครับเนี่ย
ของจริงครับแน่นครับของแท้ครับน้ำมัน
แน่นมาก
อ๋อ
เครื่องแท้ครับ ถ้าเป็นของปลอมบิดป๊อกเดียวออก
อืม อ๋อมีความดูขนาดของปอมีได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่า
อ่าโอเคเสร็จแล้วทำการ
เวลาเทเทต้องวางขนาดไหนครับเพราะน้ำมันจะไหลยังไง
เอ่อไม่ให้หกออกนอกกลวยครับ
ผมดูแล้วมีโอกาสหกครับ
ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆฮะใจเย็นๆ
อ่า โอ้โหไม่มีหกเลยครับเนี่ย
สุดยอดครับตอนนี้ผมไปแข่งก็ห้ามใช้กลวยนะ
อืมอ๋อครับ
ต้องเทสดเลยต้องไม่หก
โอ้โห สุดเลยใช่ไหมครับอ่าวางไปเลยใช่ไหมครับ โอเค
อ่าโอเคไม่ไม่ต้องถึงกับคว่ำครับเอาแค่หมดพอแล้วอ่าแล้วก็ยกขึ้นมาอย่าให้มันหยดใส่รถลูกค้าโอเค
โอเค ลิตรแรกผ่านไปแล้วครับผมแต่ของจริงอยู่เพียงนี้อีกหกลิตรครับน้องตี้ครับ <laughs> โอเค
อ่าครับผมน้องตี้จัดเลย
มีข้อควรระวังไหมครับในการเท
ลิตรละสี่ร้อยครับ
ช้าๆนะครับ อ่าโอเค อ่าโอเคครับน้องตี้ไปแล้วครับ
เราจะรู้ว่ามันจะเมื่อย
กดไปครับ
อ่านั่นแหละ
อ่าสุดยอดครับ
สุดยอด
สุดยอดครับ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
อ่า อ่ะโอเคครับ
เรียบร้อยแล้วก็ปิดครับ โอเค แค่ตึงๆพอครับ เรียบร้อย
ไหนลองสรุปกันหน่อยนะครับอ่าช่างกบเป็นไงครับวันนี้ข้อควรระวังในการของเรามีการถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้นะเปลี่ยนกรองนะครับน้ำมันเครื่องเป็นไงครับข้อควรระวังครับน้องกบเอ่อช่างกบครับ
ใช่ครับ ข้อควรระวังก็คืออ่าอ่าอันดับแรกก็คือในเรื่องของ ความปลอดภัยในการ ทำงานนะครับ
อืม
เช่นการขึ้นแม่แรงการใช้สามขาในการรองรับ
อืม
นะครับแล้วก็การ กล่าวบอกว่าจะขึ้นแม่แรงจะลงแม่แรง
อืม
ครับต้องกล่าวบอกนะครับเผื่อมีคนหรือมีลูกค้ายืนอยู่รอบๆนี่อาจจะเกิดอันตรายกับ
อืม
ตัวผู้อื่นได้ตัวเองปลอดภัยคนอื่นก็ต้องปลอดภัยด้วย นะครับแล้วก็ในเรื่องของความสะอาด
อืม
พื้นที่ในการปฏิบัติงานแล้วก็ให้เลอะให้น้อยที่สุด
อืม อืม
รถในรถยนต์บางรุ่นนะครับเราเลี่ยงที่จะให้มันเลอะไม่ได้อย่างเช่น
อืม
ดีแม็กรุ่นนี้กองโซล่าเขาอยู่ด้านล่างไอ้กองน้ำมันเครื่องเขาอยู่ด้านล่าง
อืม
ยังไงเรา คาย ไส้กรองออกน้ำมันมันก็จะต้องมีตกมาคาอยู่บริเวณชิ้นส่วนเครื่องก็ยังไงต้องหยดลงพื้น
อ่า
เราก็ต้องให้มัน เลอะให้น้อยที่สุด เราก็ต้องยอมเปลืองผ้ายอมเปลืองถุงมือนิดนึง
อืม
นะครับเพราะว่าเราออกไปทำงานนอกสถานที่ มันไม่ใช่ที่หรือบ้านของเรา
อืม อืม
นะครับเราจะให้เขาเลอะไม่ได้
อืม
นะครับ
โอเคครับผมอ่ะถามน้องตี้บ้างวันนี้เป็นไงบ้างน้องตี้ลองถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับโอ้ต้องบอกว่าครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับการถ่ายน้ำมันเครื่อง
ก็เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีค่ะ
โอเคครับผมสำหรับ อี พี ต่อไปครับอ่ะโอเคเชิญทุกท่านครับสำหรับ อี พี ต่อไปครับที่เราจะให้น้องตี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาทางช่างยนต์เนาะทางวิศวกรรมเครื่องกลนะครับก็เป็นเรื่องของนี่ถือไว้แล้ว กรองอากาศรถยนต์นะครับผม
แล้วก็การตรวจสภาพตรวจเช็คความพร้อมในการใช้งานเบื้องต้น
อืม แล้วแถมอีกหนึ่งงาน ที่ปัดน้ำฝนด้วย
นั่นแหละครับอยู่อยู่ในนั้นเลย
อ่า อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ครับอ่า Supersamart Channel ครับกับ K เก้าเก้า Outdoor Service ครับและก็น้องตี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและเรียนรู้ร่วมกันนะครับพบกัน อี พี ถัดไปครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม